ก็มีสปก.ที่ประกาศออกมาส่วนหนึ่ง ในเขตป่าสงวน นะครับ มันก็เป็นปัญหา ซึ่งผมก็เคยหารือในสภามาแล้วครั้งหนึ่งก็ในเรื่องของรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่ อันนี้นะครับ
แต่เขาไม่ได้ผ่านสภานี้นะ
ครับ
เขามาแนะนำ
ตอนนี้
เขาไม่ได้ให้คุยแต่ว่าเรื่องนี้
ก็ได้มีผู้สูญเสียในพื้นที่
ท่านเนาะ
เพราะว่า มา หน่วยงานป่าไม้
ด้วยกันระหว่างห้วยทับทันห้วยสลา
ค่ะมันน่าจะเป็นการแบ่งเขตความรับผิดชอบของ
ตรงช่องสงาม ผมว่ามันก็น่าจะสามารถทำได้นะครับการบริหารจัด
สำเร็จเสร็จสิ้นไปได้หรือไม่เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีอาจจะสามารถเอาเข้าในที่ประชุมกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้
นะครับนำเรียนท่านนายอำเภออย่างนี้ว่าส่วนหนึ่งเราไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเองนะครับ เนื่องจากว่าแต่เดิมนั้น พื้นที่ทั้งหมด นะครับที่ชาวบ้านครอบครอง นะครับก็ได้รับผลกระทบจากเป็นเขื่อนกั้นน้ำไว้นี่แหละนะครับก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเสียหายพื้นที่ทำกินไปไม่น้อยกว่าพันกว่าไร่
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรามองในมุมกว้าง
ส่วนกระบวนการขั้นตอนนะคะในระเบียบเนี่ยเดี๋ยวทางส่วนของอำเภอจะได้ประสานทางเขตห้วยศาลา
ลงสปริงเวย์มันก็ไหลลงศรีสะเกษหมด ทีนี้ถึงนาปังก็จะปล่อยให้ลงคนข้างล่าง น้ำ
คือทางชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเนี่ย เขาร้องเรียนไปหลายหน่วยงานแล้วไม่ตั้งแต่เดือนเมษามันช้ามาก ก็เลยแนะนำว่าเอาเข้ากรรมาธิการซึ่งผมเป็นรองประธาน กรรมาธิการ ในชุดของ กรรมการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับก็คงจะได้ดำเนินการ ให้เร่งด่วน ซึ่งทางการ เตรียมความพร้อมที่จะประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ถ้าหากว่าไม่ทันการมันก็จะเดือดร้อนเป็นกฎหมายแล้วมันก็แก้ยาก นะครับในช่วงนี้เป็นการเตรียมการก็คิดว่าน่า จะคุยกันได้อยู่นะครับก็คงจะต้องใช้เวทีของกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรในการแก้ปัญหาให้กับราษฎรในครั้งนี้ ครับ
คาดว่าจะเข้าที่ประชุมเดือนไหนครับท่านครับ
ก็จริงๆก็เปิดอยู่แต่ว่า ในช่วงที่ปิดสภานี่ กรรมาธิการก็ลงพื้นที่กันไม่ค่อยได้ไปก็คงจะเปิด วันที่1พฤศจิกา ที่เปิดก็คงจะดำเนินการให้ในวันที่1เอาไปยื่นแล้วก็เข้าคิวในการ รับเรื่องเข้ามา บรรจุเป็นบิดระเบียบวาระให้กับ ของคณะกรรมาธิการนะครับคงจะเริ่มวันที่1เลย